เรียนพันเอกสุรพงษ์ยอดอิน ประธานในพิธีที่เคารพ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาว ยินดีต้อนรับท่านประธานและคณะด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาว มีที่ตั้งอยู่ที่ 250 หมู่ 12 ตำบลบัวขาว อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ 47 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ปรัชญาของโรงเรียน อติโร จัตติ ปัญญายะบุคโร บุคคลย่อมรุ่งโรจน์ด้วยปัญญา ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาว เริ่มทำการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2526 เป็นศูนย์ฝึกมาแล้ว 10 ครั้ง บริหารงานโดยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ สันทัดปทุมชาติ มีนักศึกษาวิชาทหารในสังกัดของโรงเรียน รวมทั้งสิ้นจำนวน 175 นาย มีสถานศึกษาวิชาทหาร ส่งนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึกจำนวน 20 สถานศึกษา ประกอบด้วย โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา โรงเรียนนาไคพิทยาศาสตร์ โรงเรียนนามนพิทยาคม โรงเรียนหนองห้างพิทยา โรงเรียนโนนคำวิทยา โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์โรงเรียนกุชินารายณ์ โรงเรียนเขาวงพิทยาคาร โรงเรียนจุมจังพลังราช โรงเรียนมสวนขิงพิทยาศาสตร์ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ โรงเรียนพระเทพยานาวิสิทธิ์อุดมวิทย์ โรงเรียนบ่อแก้วพระเทพยานาวิสิทธิ์พัฒนา โรงเรียนพุทโธภาวนาประชาสัตว์ โรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ โรงเรียนพรชัยวิชาลัย วิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้ง วิทยาลัยเทคนิคเขาวง วิทยาลัยอาชีวศึกษาไทเทคเอเชีย และโรงเรียนบัวขาว มีนักศึกษาวิชาทหารภายในศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาวทั้งสิ้น 754 นาย ดังนี้ ชั้นปีที่ 1 จำนวน 276 นาย ชั้นปีที่ 2 จำนวน 225 นาย ชั้นปีที่ 3 จำนวน 253 นาย ดำเนินการฝึกโดยชุดครูฝึกที่ 4 มีกำลังพลดังนี้ 1. พันตรียงยุทธไมตรี เป็นหัวหน้าชุดครูฝึก 2. ร้อยโทอำนาจอ่อนสา รองหัวหน้าชุดครูฝึก 3. ร้อยโทรณชัยพรหมโคตรครูฝึก 4. จ่าสิบเอกวินัยปัฏฐา ครูฝึก 5. จ่าสิบเอกสาธิตเบ้าคำผาย ครูฝึกและเสมียน 6. จ่าสิบเอกณัฐวุฒิบุตรโป ครูฝึก 7. สิบเอกปฏิพัฒน์จำนงกิจ ครูฝึก 8. สิบเอกรัฐศาสตร์ตรีศรี ครูฝึก 9. สิบเอกวันชนะปามุทา ครูฝึก การดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มีวัตถุประสงค์ในการฝึกเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึก 2 ประการ คือ 1. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านการฝึกเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ และ 2. เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะพร้อมช่วยเหลือสังคม และเป็นเยาวชนพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ ตามคุณลักษณะ 8 ประการของรด.นิวเจน สรุปการดำเนินการฝึกดังนี้ การดำเนินการฝึกได้ดำเนินการฝึกตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ประกอบด้วย กิจกรรมก่อนการฝึก กระทำพิธีเปิดการฝึก เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 โดยมีนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การประดับเครื่องหมายให้กับนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา การมอบเครื่องแบบให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 การไหว้ครูเพื่อระลึกคุณครูบาอาจารย์ก่อนการฝึก การเจิญตำราเรียนเพื่อให้เป็นสิริมงคล ผู้แทนผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 ทำการปฐมนิเทศนักศึกษาวิชาทหาร และชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้บริหารสถานศึกษาได้ทราบถึงนโยบายและแผนการฝึกต่างๆ การปฐมนิเทศผู้ปกครองโดยชุดครูฝึก เพื่อให้ทราบถึงนโยบายการฝึกและสิทธิต่างๆ ที่นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับ กระทำพิธีซาบซึ้งพระคุณแม่ โดยมีนางนุชนาถ โคตวินนท์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบัวขาวเป็นประธาน และได้นิมนต์พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมในหัวข้อพระคุณแม่ การจัดกิจกรรมก่อนการฝึกประจำวัน เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้มีความพร้อมก่อนการฝึกประกอบด้วย การเคารพธงชาติของนักศึกษาวิชาทหาร การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี การไหว้พระสวดมนต์ การกล่าวคำปฏิญาณตนของนักศึกษาวิชาทหาร การแสดงความเคารพระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง การตรวจเครื่องแต่งกายตามโครงการสมาร์ทรอดอ การดำเนินการฝึกประจำวันเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพ ได้แก่ การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ การฝึกแถวชิดของนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี การฝึกหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธีของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 การฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง การฝึกสอนวิชาแผนที่เข็มทิศ การติดต่อสื่อสาร
เขาวงจากบัวขาวเปลี่ยน จากบัวขาวให้ความดัง5ความชัดเจน5เปลี่ยน
การฝึกสอนวิชาทั่วไปในรูปแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมค้นคว้า แสดงความคิดเห็นในการเรียนการสอน ประกอบด้วย วิชาประวัติศาสตร์ไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ ศาสตร์พระราชา การปฐมพยาบาล การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บทบาททหารกับความมั่นคงของชาติ พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ยาเสพติด เป็นต้น การดำเนินการฝึกเพื่อผลิตนักศึกษาวิชาทหารให้เป็นพลเมืองดีของสังคม เป็นผู้ที่มีจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตามนโยบายของกองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้แก่ โครงการรด.จิตอาสา โครงการรด.จิตอาสาพระราชทาน โครงการมัคคุเทศก์น้อยรด.โครงการรด.ไซเบอร์ โครงการรด.เน็ตเวิร์ก โครงการรด.ต้นแบบนวัตกรรม การดูงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการให้นักศึกษาวิชาทหารมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ การฝึกแม่ไม้มวยไทย มาตรการรักษาความปลอดภัยในห้วงการฝึกประกอบด้วย การจัดรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จากสมาคมกุดว่าเพื่อการกุศลสงเคราะห์ในการให้บริการและการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเมื่อนักศึกษาวิชาทหารมีอาการไข้หรือเจ็บป่วย การติดตั้งธงสีและปรอทวัดอุณหภูมิในระหว่างการฝึกเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิในห้วงการฝึกเพื่อป้องกันโรคลมร้อน การแต่งตั้งนายทหารนิรภัย ควบคุมการใช้กระสุนในการยิงปืนเป็นต้น และพันเอกอุดมการณ์ศรีแขไตร ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ได้แต่งตั้งให้คณะกรรมการมาทำการตรวจสอบผลการฝึกของนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้ได้ผลการฝึกตามมาตรฐานที่กองทัพบกและหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาวขอขอบคุณท่านประธานและคณะมาณโอกาสนี้ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนบัวขาวขอจบการบรรยายสรุปผลการฝึกเพียงเท่านี้ นอน้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวสามัคคี ส ศึกษาดีมีความรู้คู่คุณธรรม ท ทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ข้าคือนักศึกษา เสาะหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย